ครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกับพี่ลินใน GUSTO DIY นะครับ ก็วันนี้จะพามาพับกระต่ายแบบง่ายๆนะครับผม ก็ไปลองทำกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ก็เตรียมกระดาษ A4 มานะครับผม แล้วก็พับเป็นสามเหลี่ยมมุมทะแยงอย่างนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็เราก็พับขึ้นมาแล้วก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ ก็ถ้ามีไม้บรรทัดหรือ กะระยะเอาก็ได้นะครับ โดยประมาณนะครับ ครับ ตัดทิ้งได้เลยนะครับผม เราก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรา ขี้ออกหรือกางออกนะครับ แล้วเราก็พับเป็น แนวนอนนะครับ แล้วก็ กางออกนะครับ แล้วเราก็พับเข้าไปอีกทีหนึ่งแนวนอนอีกด้านหนึ่งนะครับ แบ่งครึ่ง เพื่อให้ได้ เป็นรูปเส้น ก็ค่อยๆทำไปนะครับ เพื่อนๆน้องๆ ทีนี้ก็เหลือแนวทะแยงอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับผม ก็ค่อยๆพับไปนะครับ ก็เป็นแนวทะแยงอีกด้านหนึ่งก็รีดให้คมนะครับ เสร็จแล้วก็กางออกนะครับผม รวมแล้วทั้งหมด5ด้านนะครับ ทีนี้เราก็พับขึ้นมาอย่างนี้นะครับผม ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งด้านล่างด้านบน แล้วก็คลี่ออกกางออกนะครับ เราก็จะเห็นเป็นรอยต่างๆอย่างนี้นะครับผมทีนี้เราก็มาพับด้านล่างอีกด้านหนึ่งนะครับ ขึ้นมา ทบกับเส้นตรงกลางนะครับ แล้วก็รีดให้เรียบนะครับผม แล้วเราคลี่ออกนะครับทีนี้เรา พับเข้ามาอย่างนี้นะครับตามรอยนะครับ นี่ครับผม ตามรอยที่เราพับไว้นะครับมันจะได้เป็นรูปลักษณะสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม เราก็พับกลับมาอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็พับ ด้านข้างเข้าไปนะครับ พับทั้งสองด้านเลยนะครับผม ทีนี้เราก็พลิก ขี้กลับมาอย่างนี้นะครับผม กลับด้านอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็พับส่วนปลายแหลมลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็พับ เข้าหากันอย่างนี้นะครับ ก็รีดให้เรียบนะครับ กลับด้านขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็จะได้ในส่วนของหูและหัวกระต่ายแล้วนะครับ เนี่ยครับ เราก็พยายาม ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาพับในส่วนของตัวกระต่ายกัน ก็พับลงมาอย่างนี้นะครับ ทบลงมา แล้วก็กางออกแล้วก็พับตามรอย เข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็มาพับในส่วนของ ขากระต่าย ทีนี้เราก็พับเข้าไปอย่างนี้นะครับผม เป็นรูปสามเหลี่ยม ทั้งสองด้านเลยนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมครับ แล้วเราก็พับลงมาอย่างนี้นะครับ ตามรอยที่ทำไว้นะครับ ก็มาพับในส่วนของ ด้าน ท้ายนะครับก็พับหักออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็กลับคืนมา ทีนี้เราก็มาทำในส่วนของหูกระต่ายนะครับ ก็กางออกมาอย่างนี้นะครับคลี่ออกมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคก็พยายามจัดองค์ประกอบจัดระเบียบของตัวกระต่ายนะครับผม ก็ เรียบร้อยนะครับตรงนี้ยังไงก็ เพื่อนๆน้องๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับผมก็ค่อยๆทำไปนะครับไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับผมก็ได้มาแล้วครับ ก็ยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกระดิ่ง GUSTO DIY แล้วพบกับพี่ลินใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ